ทันไหมอ่ะ อุ้ยเตรียมปากกามาด้วยนั่นน่ะ
มีสีดำสีชมพูสีทอง
เหรอ
เลือกเลยนะ
เลือกได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับอยากได้อะไร
นี่เป็นไงล่ะ
มันบางก็เดี๋ยวเราลองดูนะชื่ออะไรครับ
ทำไมอ่ะ
ชื่อวินะครับคุณวินะครับ เออเก้าอี้
โอ้สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว พอดีอยู่คิวเกือบสุดท้าย กว่าจะได้เข้าใกล้ อยากเซลฟี่มั่งอ่ะ
โอเคมีชื่อไหมเอ่ย
มีชื่อไหม
ลูกปลานะครับ ลูกปลา
แดดดี้ถามว่ามีชื่อไหม
ตู้ปลา ตุ๊กตา
เขาชื่อตุ๊กตาค่ะแดดไม่ใช่ลูกปลา
แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม ก็เพิ่งเข้าใจ กับคำว่าละลาย ใจบางนั้นจะตายก็เพราะคุณ หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม ทำไม damage รุนแรงขนาดนี้น่ารักเกินต้านทำอะไรก็ดูดีไม่เคยแผ่วเลยหยุดลงไม่ได้สักทีก็คุณมาทำให้ผมนั้นคลั่งรักก็คุณนั่นแหละที่น่ารักไม่หยุดพักคิดถึงคุณแทบบ้าอะไรยังไม่เข้าใจว่ามันรอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม